เดินทางมาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับต้องบอกว่าไฮไลท์สำคัญเนี่ยดินมีปัญหาเรื่องกร่อยใกล้น้ำทะเลดินมันก็เลยกร่อยเพราะนั้นการเจริมพันของข้าวเนี่ยผลผลิตเลยได้ไม่เยอะเดี๋ยวผมจะให้เจ้าของแปลงเขาอธิบายเองว่าสิ่งมหัศจรรย์จากการใช้โฟทคืออะไรสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับแนะนําตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับ่าชื่ออะไรเอ่ยผมชื่อหนูครับบ้านอยู่โพพะตําบลโพพะอำเภอเมืองจังหวัดเ,เ,เพชรบุรีครับ ปัญหาที่เรากําลังเกินไปที่นี่โซนปัญหาคือดินอ่าดินมันจะเป็นหนาน้ําก่อยครับหนาน้ําก่อยอ่าครับ<ม>ถ้าพอาถึง่ายถวานข้าวไปแล้วเปิดเปิดน้ำหมาไม่เกินไม่ถึงเจ็ดวันทาไ่เอาน้ําข้าวขาวจะตายครับแปลงนี้ของพี่หนูทั้งหมดเนี่ยข้างหลังเราเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นร้อยไร่เลยกี่ไร่พี่ผมผมผํำมทำอยู่มาร้อยสามสิบไร่ครับพื้นที่ทั้งหมดร้อยสามสิบไร่แต่แปลงวันนี้ที่เราจะมาคุยเนี่ยแปลงนั้นอ่ะยี่สิบสองไร่เริ่มใช้โฟทีมาสองรอบ ครับสองรอบครับรอบแรกก็คือกับพันข้าวเลยนะหอมปทุมครับหอมปทุมใช้หอมปทุมอยู่มาปีนียครับมาใช้กับาข้าวขอขอซีเจ็ดเอ็มจีครับหลังจากใช้กับหอมปทุมช่วงแรกแล้วเนี่ยผลผลิตก็ดีได้ระดับหนึ่งแต่พอมาใช้กับ m g ็มจี่เป็นไงบ้างครับรู้สึกดีครับรู้สึกดีดียังไงดียังไงมันดีคือว่าดีคือว่าไม่ไม่เคยได้แบบนี้ครับอยู่มามาใช้ข้อเกี่ยวแล้วมันได้เยอะครับอ๋อมันได้เยอะแล้วก็ไม่เป็นโรค โรคต่างๆไม่เกิดขึ้นอ่าครับขอรวงแข้งนี่แน่นอนผมว่าไม่เป็นแน่ไม่เป็นเลยอ่าฉี็ไปกี่ครั้งนะฮะผมฉีดไปสี่ครั้งครับมันก็มีแต่ไม่เป็นเลยไม่ได้มันก็มีมั่งอแต่ว่าเป็นส่วนน้อยแล้วก็ดีอีกอย่างคือไม่ล้มครับไม่ล้มอ่าล้มแต่ว่ามันไม่นอนไม่ได้นอนลาบไปมันไม่เสียหายอ่าล้มแต่ว่ายงๆอะไรทั้งนี้ว้าวอ่าแททบนี้จะถือว่ามีจะติดทะเลอะล้มจะแลงล้มแรงอ่าครับแต่ถ้าพอใช้โฟทีไปปุ๊บต้นแข็งต้นแข็งช่วยได้เยอะละ ผลผลิตที่ได้เป็นไงครับพอดีใจแล้วครับ22่ไล่ในอดีตได้เฮ้ยได้อยู่ 22, 23, 24, ี่สนเนี้ยถือว่าเก่งแล้วเสียแล้วในทุ่งนี้ฉันถือว่าสุดยอดครับแต่ว่าใช้โฟทีสุดยอดวอนนั้นวีกได้เท่าไหร่ครับเป็น25ได้ไป32ตันครับ32ตันนี่ๆๆท่านผู้ชมครับ32ตัน22ไล่นะครับในทุ่งนี้ คนเขาเกียวบอกว่านี่ทำไมเคยเกีียวอยู่คนเขาเกียวบอกว่าโกงไรก็เคยเกียยบบเกียอวอย,ยอยู่ไม่เคยได้แบบนี้อ,อ่ะเต็มที่ได้สองเที่ยวบฟ้าหมดแล้วครับปปนี้เราไปซีเที่ยวตอนนั้นราคาขายอยู่ที่ห5ห้าห้านะครับก็เท่ากับกำไรเท่ยวนี้มาสิตันเนาะเอาหเห้าห้า0ูคูณไปก็ไม่กี่หมื่นเนองเนาะได้มาส0,000 0บาท ถ้าราคาราคาดีนะโหถ้าแบบหมื่นหนึ่งเหมือนเมื่อก่อนมีอะไรที่พี่หนูจะกล่าวกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับว่าประทับใจโฟทีอย่างไรบ้างปร,ประทับใจก่อนที่ว่าตน้นต้นแข็งแล้วก็มองรู้แล้วขอรอรวงแห้งจะไม่เป็นนะครับแล้วก็ไม่ค่อยอยากล้มล้มเหมือนกันแต่ว่าล้มแล้วก็ไม่นอนเรียบไปอ่ะต้นแข็งขอรวงเน่าไม่เป็นข้าวไม่ค่อยล้มแค่เอ็นเอ็นเยเยๆนิดนึงผลผลิตเพิ่มขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ ไปทับใจสุดๆใช่ใโอเคถ้าผมบอกว่าพี่ให้คะแนนเต็มผมหน่อยผมมีร้อยคะแนนให้สักกี่คะแนนครับเอา,เอาให้ตักร้อยคะแนนครับให้ร้อยคะแนนเลยนะครับะไน